สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อโรคาวาไรตี้กลับมาพร้อมกับประสบการณ์สุขภาพ เพื่อการเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยความใส่ใจ เพราะสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง โรคภัยไข้เจ็บจึงเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่เว้นแม้แต่ผู้ครองสมณเพศ วันนี้คุณฟ้าอรุณรุ่งเดินทางไปยังวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทอง เพื่อไปรับฟังประสบการณ์สุขภาพของหลวงพ่อสมุขาว เมื่อครั้งถูกโรคร้ายรุมเร้าสังขาร ส่วนพระคุณเจ้าผ่านพ้นวิกฤตสุขภาพในครั้งนั้นมาได้อย่างไร
ค่ะ
ไข้หวัดที่ต้องไปหาหมอนะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ไปแล้ว
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าสุขภาพร่างกายอาการอาพาธต่างๆ ก็คือคลายกังวลได้บ้าง
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะ อยากจะให้พระคุณเจ้านะคะ ช่วยให้โอวาทสักนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพของแต่ละบุคคล
ก็รักษาสุขภาพ
ค่ะ
อันอันไหนแถลงก็ไม่ต้องไปกินมัน
ค่ะ
อ่า คือเขาบอกว่าอย่ากินทุกอย่างที่ฉันชอบนะ
ค่ะ
แถลงก็กินอย่างเงี้ยอาการก็จะไม่ดีขึ้น
ค่ะ
อย่างอาตมาเป็นภูมิแพ้ก็จะไม่กินน้ำแข็ง
ค่ะ
ไม่กินไอติม
ค่ะ
ไม่ไม่เดินไม่ไปเดินตากฝนเวลาฝนพรำๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เปิดพัดลม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยได้ดีขึ้นอ่า
ค่ะ ก็คือเราก็ต้องรู้ตัวเราเองด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> อ่าใช่ใช่
มีสติรู้นะคะอะไรควรอะไรไม่ควรนะคะ
อ่า จ้ะ
ในวันนี้นะคะ ฟ้ารุ่นรุ่งก็ได้นำน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพมาถวายพระคุณเจ้าด้วยนะคะ
จ้ะเจริญพรอ้าวอายุวโนสุขังพลังนะ
ค่ะ แล้วก็ถือโอกาสกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยค่ะ
อ่าจ้ะเจริญพร
ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครสามารถเหนี่ยวรั้งสังขารเอาไว้ได้ แต่เราสามารถที่จะดูแลเพื่อชะลอความเสื่อม โดยไม่ต้องทนทุกข์กับอาการเจ็บป่วยของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ค่ะ เริ่มต้นดูแลและสร้างสมดุลที่ดีให้กับร่างกาย ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัส ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ